มีคงว่า
นี่น้ำมันผม
นะ โอ้ย ไอเด็ก ตกใจไหม ก็ นุ่งต้องนูบานเนี่ยเลยเนาะ
มีสถานการณ์ดีไหม
ไปสั้นเลยมั้ย ดับ
ว่าลุงอันนั้น รอแต่นู้น น้ำมุน น้ำปลามุน หยิบมาดิ
คิด เออ
กูต้องขอถึงก็กลับ เดี๋ยวตรงนี้โน่น
เออนะ ไม่ ป้าเราอันนี้ถ้าป้าสองกองเราได้กองนึงใต้รูปกองนึงใต้วิดีโอ
ครับว่า มันตัง ตังเนาะ
ไป
คุณแกตกใจว่าใจวาย
คนนั้นหัว คนนั้นหัวกูตกใจเลยกัน ไปเลย
คุณแกตกใจว่าใจวาย
อันเลยอันที่มาขอไว้ไฟบางอัน อันที่ยังขอไฟ กันเนี่ยนะเนี่ยแต่ข้าวไปนู่น
ตั้งตรงนี้เดี๋ยว
โอ้ย น้อยยังว่าคนนั้นนอนเปลือก ไอ้อัน
โอ้ กู
ก็
ก็นอนอ่ะ
ว่าอยู่นี่คนนอนที่ไหนกูรักว่าคนนอนอะไรนะ
โอ้ตาลูโตรับเว้ย ไม่ยอมกูไม่ยอม กูไม่ยอม
เอออยู่เออ
กูไม่ยอม
ไปเตะหัวโขงนู่นดิ สภาพลำหรือนั้นเลย
แม่มันตั้งหนักหลาอินทผลัม
นู่นไปเตะโขง
ปิดตา
รับไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ได้ ออยตอนออย
โอ้ยเรา
นูมันมาหนามบาแล้วนูไปไม่ได้ นี่เขาอยากคลองแล้วว่าคลองว่า คลองว่าคลองว่า ไม่ทันเดี๋ยวก่อนดันล็อก อันนี้วันเดียวมากไปทีนู้นเลย คลองว่าครับบนถนนครับ
จำไม่ได้
อะไรมา
น้ำก็
เครือข่ายธรรมชาติ
น้ำก็ไปเป็นทาง
โอ้ย เล่เล่ปีกล้วยอันยากอะ ลุ้นลงในกูไอ้จริงมึงแล้วเดี๋ยวตาย
ว่าไม่ไหวแน่เลย
ไม่ไหวเลยฝั่งนู้นเยอะเลย คนเยอะไหมฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเงียบเงียบเลย
ครับ
ไม่มาเลยกู ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับ